สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AEM OH HO วันนี้เราอยู่กันที่คีตะทีคาเฟ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณสั่งน้ำเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมนูมีอะไรบ้างแล้วเราไปสั่งน้ำอร่อยๆทานกันดีกว่า แล้วเราไปดูภาพบรรยากาศของที่ร้านว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ที่ร้านจะมีเมนูแปะเขียนเอาไว้นะคะ เขาบอกว่านี่ ชาผลไม้รวมต้องลอง สามสิบเก้า บาทอายะ ต้องลองแล้วเด้อ อันนี้อะไร แสงเหนือ ชาส้มเลมอนก็มา เราเคยกินอะไร เราเคยกินชาแดงองุ่น นี่อันนี้อร่อยนะ เราแนะนำแหละแก ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่สั่งน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งน้ำกันเลย พี่คะ พี่คะ หนูขอสั่งน้ำได้ไหมคะ เอาเป็น หนูเอาเป็นชานมค่ะ ใส่ไข่มุกด้วยนะคะ นี่คือเมนูนะคะ เรามากินกันเลยดีกว่า มาคนเดียวเนาะ ก็แบบว่า เนาะมาคนเดียวมันก็จะเหงาเหงาหน่อยแล้วกันเนาะ ทุกทีก็แบบมีคุณพัดมาด้วย แต่วันนี้เรามาคนเดียวไม่เป็นไร อยากมีอะไรจะบอกก็คือตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้สามารถถ่ายรูปเก๋ๆได้ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เรามาคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้ววันนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ